สวัสดีครับอยู่ผมบิดสันแน็คผมประธานบิดนะครับนี่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บขวด EP 78 นะครับที่คลองอีสานเขียวเหมือนเดิมนะผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันช่วงที่2นะครับผู้ชม วันนี้ผมก็ได้กวดยังไม่เยอะผู้ชม ที่ก็ได้พาผู้ชมเก็บขวด EP 77 ไปนะครับผู้ชม แต่วันนี้จะพาผู้ชมมาดูอีกทางหนึ่งผู้ชม อีกทางหนึ่งผู้ชมอีกทางหนึ่งนะ ผมก็ได้โอ้โหไม่ได้ชอบกวดเลยวันนี้นะ เพราะตรงนี้เขาทำเตาถ่านใช่ไหม ทำเตาถ่านเขาก็ไม่รู้น้ำไฟฟ้าครับ ดูเขามาทำเตาถ่านนะอันนี้จะเป็นไม้สะแบงหรือเปล่านะ เป็นไม้ต้นสะแบงหรือเปล่าเขามาทำเตาถ่านตรงนี้เขาก็ทำเตาถ่านเยอะมากนะผู้ชม ดูผู้ชม จะเห็นว่าใน ทุ่งไร่ทุ่งนาจะมีลวดหนามไฟฟ้านะผู้ชมเราควรระวังนิดหนึ่ง นะครับ บริเวณผมเดินมาก็อาจจะเจอต้นไม้นะครับที่ ตายเยอะนะผู้ชม ตายแล้วก็เหี่ยวเยอะด้วยนะผู้ชม ยังหาดูมันจะมีหรือไม่มีนะผู้ชม ทำไมไม่มีก็ผมกลับดีกว่าผู้ชมถ้าไม่มีผมก็กลับนะผู้ชม แล้วก็ถู ก็ปลูกถั่วพาส้มถั่วพานะ ถั่วฟ้าส้ม ดูด้านบนนะผู้ชม กลัวมันมีรังมิ้มด้านบนต้นไม้ตัวนี้นะ แต่น่าจะมีคนเอาไปผู้ชมยังไม่รู้นะ ที่จริงบอก พวกไอ้ดาพวกอะไรมัน ตัวผมหรือเปล่าผมอาจจะ โกหกผมหรือเปล่าผมยังเจอนะครับ ไม่มีคนมาโกหกผมนะว่า เอา รังเม้มแบบนี้ไปนะครับ แม่งโกหกผมสิบหายเลย โอ้โหอากาศนี้ก็เป็นเสือๆครับ ร้อนมากนะครับผม โอ้มาเก็บปวดเสียดายสมคลิปนี้นะ แต่ละคลิปเสียดายมากนะสมเก็บปวดเถอะไม่ได้ปวดเลยครับ เสียได้ แต่คนครับเห็นไหม ใครวะ เราเดินหาว่าเลยใครมาตกเบ็ดผมไม่รู้จัก ไม่รู้ใครมาตกเบ็ดนะผม ตรงนี้หญ้าแบบแปลกเยอะมากสมัยนะ มาจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะผู้ชมขออภัยนิดหนึ่งนะผู้ชม โอ้ย อากาศก็ร้อนนะครับช่วงเช้าก็หนาวนะครับ ว่าแต่อะไรนะผู้ชม <laughs> ผมน่าจะมีโดรนสมโดรนเอาขึ้นบนฟ้าสำหรับก็สองนะ โอ้ผมเดินมาเราไปต่อกลับนะวันนี้นะสม ตอนวันนี้ผมปวดขาชิบหายสม โอ้คิดถึงรถเข็นนะสม สมัยรถเข็นมาเก็บขยะได้เข็นเก็บขยะก็แป๊บเดียวก็ได้เยอะนะสม แต่นี่มันมีรถเข็นนิดนึงนะมันทำให้นะครับผมไม่สามารถที่จะ ทำอะไรกับตัวนี้ได้นะสม ทำอะไรกับพวกถุงเก็บขยะได้นะ ทำให้มือผมมันแดงสมดู นะครับทำให้ผมมือมันแดงแล้วก็เหนื่อยมาก เพราะผมว่าผมพายเอาดีกว่าสมผมไม่ถือดีกว่า โอ้กระเป๋านี้ผมเอาแบบอุปกรณ์มาเยอะมากสมดู ผมอยากให้สมได้ดูกันสมว่าผมเอาอะไรมาครับ แล้วผมจะสมว่าอาวุธสม อาวุธนะ ผมพกอาวุธมาด้วยผมเคยพกอาวุธมาด้วยสม พวกอุปกรณ์สืบสานอะไร ผมมาแบบตลอดนะ ว้า ใหญ่ครับ นี่ไม่ได้เก็บขวดมาเดินเล่นนะ มาเดินชมบรรยากาศเฉยๆ ขยะชมเราจะมาเก็บขยะนะ ขยะเต็มไหมครับ ปกติผม มาเก็บขวดผมเวลาผมเปิดคลิปผมชอบพูดว่า สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาชมมาเก็บขยะชม ผมไม่ควรที่จะพูดแบบนี้นะชม ดูน้ำคลองชม มันเริ่มจะโบกก็ชมเลยน้ำ ชมมันเริ่มโบกกันมีใบบัวโบกนะ ครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อากาศก็ร้อนนะช่วงนี้มันก็ ไปไหนมาไหนไม่ยุ่งยากที่หายนะ ยุ่งยากทั้ง เจ็บปวดทรมานเลยนะชม มาให้ผม ปวดขาให้ผมปวดขา ผมมีมอเตอร์ไซค์นะชมถ้ามีซาเล้งผมจะขับมาชม ขับมาเก็บขยะทุกวันเลยนะมาเก็บขวดเลยนะ เก็บของเก่าๆไปขายครับ ของห้างๆไปขายนะชม ของข้างๆก็เรียกนะ นี่ถอด พวกนี้ชมถอดเอาตัวนี้นะ <laughs> อันนี้เป็นสังกะสีชมถอดเอาเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวถอดเอาดีกว่าชม ของบักนายโต้ชมนายโต้นะทีมงานผม ใช่ปะ เมื่อบริเวณนี้จะมีแบบพวกหมาพวกอะไรนะผมเราควรระวังนิดหนึ่ง เพราะผมเนี่ยก็ระวังเหมือนกันนะครับ ที่ว่าไปที่ก็ เกือบตายเลยนะครับเกือบตายเลยนะ เจอหมาก็เกือบตายนะครับชม มันก็ห้ามที่ขยะไป 5,000 บาทเลย เหนื่อยมากเลย ฟันไม่ได้แปรงครับ น้ำไม่ได้อาบนะ ครับผมคงไม่ได้แปรงฟันครับผมไปโรงเรียนทุกวันผม ไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับ ประธานไหนผมก็เลือกนะครับ เลือกผมเป็นประธานเบอร์ 10นะผมเบอร์ 10นะ ดูนะกระเป๋า คลองหรือเปล่าหรือเปล่าคลอง ที่พักต่างๆครับ ทั้งร้อนนะครับทั้งร้อนทั้งหนาว หาที่พักกันครับ ร้อนหรือเปล่านะ ก็เหนื่อยมากคุณผู้ชม บรรยากาศอย่างนี้ก็ได้ร่มมากคุณผู้ชมร่มน่าจะเอาเปมาผูกตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ยเปมาผูกตรงนี้ก็นอนนะผู้ชม ผมก็เสียวเหมือนกัน นอนลงไปเป็นเนินนะผู้ชม โอ้ย บรรยากาศ ร้อนมากนะผู้ชมแต่ละวันในช่วงนี้ก็ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่มาอัดคลิปให้ผู้ชมได้ดูกันนะผู้ชมผมก็ ทั้งวันก็เหนื่อยนะครับทั้งวันก็ไม่ว่างบ้างนะผู้ชม เดี๋ยวจะพาเรามาถ่ายคลิปกินให้ผู้ชมได้ดูกันนะผู้ชม คลิปกินผมไม่ได้ถ่ายนานนะผู้ชม ประมาณช่วงปิดเทอมผู้ชม ผมก็ต้องไปสมัครเรียนนะผู้ชมม.4 นะ ผมคิดว่าผมน่าจะไปเรียนกศน.ผมว่าผมติดศูนย์ติดรอเยอะนะผู้ชม ในโรงเรียนนะผู้ชมผมติดหลายวิชานะ ผมตอนเรียนผมไม่ทำอะไรผู้ชมเดี๋ยวพูดจะเล่าให้ฟังนะ ตอนเรียนผมไม่ทำอะไรนะนั่งเล่นนั่งเขียนหนังสือนั่งวาดรูปเลยนะผม บางทีก็นั่งเขียนโต๊ะเขียนโต๊ะเล่นนั่ง นับสคูลเล่นนั่งคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ความคิดมันเหมือนมาสมดูบรรยากาศนี่มันก็ พูดเสียงเยอะมากสมบรรยากาศนะ ในช่วงนี้มันก็ ยุ่งยากผสมยุ่งยากนิดหนึ่งนะ ปกติมาเก็บขวดควรจะสวมถุงมือผสมถุงมือแล้วก็เสื้อแขนยาวแล้วก็ ผ้าขายาวผสมแต่ผมไม่มีผสมโดนะผสม แต่งตัวมาอย่างนี้แต่ตลอดเลยนะผสม อยู่ชั้นบนต้นไม้นะผสม เราไม่ที่ ทำตรงนี้เป็น ที่คอยได้นะ ผมให้ดูขวดนะผม ผมได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ สมประมาณนี้นะ โอ้ โหมาแบบมาไม่กี่เคี้ยวผสมได้เท่านี้ดูนับ โอ้โหได้แบบ1 2 3 4 5 6ได้6ผสม ได้6อย่างเลยผสมดูนับ เหมือนไปซื้อของมากินนะผสม อะไรวะได้6อย่างวันนี้ผสม แล้วต่อไปสปาผสมไปหาเก็บขวด EP เท่าไหร่ผสม ต่อไปก็79ผสม79นะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่าผสมผมยังไม่แน่ใจนะ ว่างๆนะ เดี๋ยวว่างๆค่อยไปหาก็ได้นะผสม มันไม่ค่อยมีผสม เด่นมากผสม ต่อไปผมไม่ได้ถ่ายคลิปผสมได้ดูกันนะผสม แล้วต่อไปพาผสมมาเก็บขวด EP ต่อไปไม่ได้ไปถ่ายผสมได้ดูกันนะ เดี๋ยวต่อไปผมพาผมไปเก็บ ขวดที่ ถนนทางไปบ้านน้องผำครับ ผสมอากาศมันร้อนมากนะผม พาไปเก็บนะผสม ไม่ได้พาผสมไปเก็บผสมไปเก็บคนเดียวนะวันนี้นะครับ โอ้ต้องปวดแขนต้องปวดขาผสม ทรมานมากผมตรงนี้ครับ ทางผมเดินมาก็โอ้โหไกลแล้วนะ เดินกลับอีกผมว่าแต่ลงมันหลงป่านะ มันเดินมาทางเดิมนะครับเดินบนต้นไม้ก็ น่าตั้งแคมป์มากๆนะอันนี้ก็ขอตัวไปก่อนก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวผมเบอร์10ผสมผมเบอร์10ผมทาน เบอร์10บ๊ายบายนะ